สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพา FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการเช็คหม้อข้าวนะผมว่า เช็คยังไงเพราะว่าหม้อข้าวไม่ติดนะครับผมหรือหม้อข้าวเสียนั่นเองมาดูกันเลยครับ ผมนี่นะคือหม้อข้าวที่เขาเอามาให้เราเช็คนะครับผมนี่ เสียบเข้าไปเลยนะครับผมดูได้ว่าไฟไม่ขึ้นนะครับผมนี่เห็นไหมครับผมว่าไม่มีไฟขึ้นเลยนะผมก่อนอื่นเลยเราก็ทำการถอดปลั๊กนะครับผมแล้วก็นี่นะผมก็จะใช้เป็นมิเตอร์นะครับผมหรือกิ๊บแอมป์นะผมมีกิ๊บแอมป์ผมก็จะใช้กิ๊บแอมป์นะครับผมตั้งค่าไปที่ย่านโอห์มแบบนี้นะครับผม เวลาเราแตะเนี่ย ว่าขาดไม่ขาดเนี่ยดูตรงนี้นะผมเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับผมถ้าไม่ขาดอ่ะอันนี้เราก็เสียบเข้าไปนะครับผมเสียบในรูแบบนี้แล้วก็เช็คนะครับผม ได้ยินไหมครับว่าอันนี้ไม่ขาดนะครับผม นี่นะผมนี่ก็ไม่ขาดนะครับผมนี่เห็นไหม คราวนี้เราก็ทำการเปิดตูดหม้อข้าวนะครับผมด้วยการคว่ำอันนี้ลงนะครับผมนี่ แล้วก็คลายน็อตนี่ออกนะครับผม3ตัวนะครับผม นี่เปิดออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ เวลาเราเช็คกันเนี่ยครับผมเช็คเหมือนเดิมนะครับผมนี่ เราก็จะไล่เช็คพวกสายนี้ก่อนนะผมว่ามีสายตรงไหนขาดหรือเปล่าแล้วทำการเนี่ยครับผมจิ้มไปแบบนี้นะแล้วก็จิ้มไปที่หัวน็อตแบบนี้นะผม นี่ก็ไม่ขาดนะครับผม จิ้มตรงนี้นะครับผม นี่ดูไล่สายดูนะครับผม นี่ก็ไม่ขาดนะครับผมถึงกันอยู่นะครับ คราวนี้มาลองฝั่งนี้มั่งนะครับนี่ จิ้มปุ๊บ เงียบกริบนะครับผมนี่เห็นไหม นี่แต่จากเส้นนี้มาข้างล่างนี่นะผม ก็ไม่ขาดนะครับ นี่ สรุปนะผมนี่สายเส้นนี้นะผมขาดเดี๋ยวเราทำการถอดออกมาดูกันเลย นี่ครับผมถอดออกมาเดี๋ยวอันนี้ขาไว้ก่อนนะผมกันลืม แล้วก็ถอดออกมาทีละอย่างนะครับผม <coughs> นี่ ผมใส่ขาไว้นิดนึงนี่ครับผมแล้วก็แกะมาผมด้านนี้มันจะมี น็อตอยู่นะผมก็คลายออก2ตัวคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ส่งไฟไปเลี้ยงนะครับผมเราก็ทำการถอดออกมา นี่นะครับผมพอค่อยๆถอดออกมา แล้วก็ลองถอดอันนี้ดูนะครับผมเนี่ย ถอดเลยนะครับ แล้วก็ดึงเส้นนี้ออกมานะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะครับผมว่าขาดจริงหรือเปล่านะครับผมนี่เกี่ยวให้ดูเลยเกี่ยวปุ๊บ นี่นะผมสายตัวที่ขาดคือสายตัวนี้ครับผม คือเขาเหมือนเขาเสียบนานเกินนะเดี๋ยวผมตัดตรงนี้แป๊บนึง ตัดออกนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ที่เสียนะครับผมนี่เห็นไหม
มันคืออะไร
เป็นตัว C นะครับผม นี่
แล้วเราจะทำไงไปก่อน
ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมอ๋อนี่ครับผมตัวนี้เสียก็วันนี้วันอาทิตย์นะผมจะมาทำวิธีการแก้ปัญหานะผมในการต่อตรงเลยนะครับผมนี่ครับผมก็นี้ผมจะใช้ชั่วคราวนะครับผมในการซ่อมหม้อข้าวเพื่อหุงข้าวใช้วันนี้นะครับผมก็นี่ ก็เอา ท่อกันความร้อนเนี่ยใช้เหมือนเดิมแต่อันนี้ผมใช้เป็นสายไฟนะผมนี่เห็นไหม แล้วก็เอาท่อนี้สวมเข้าไปนะ สวมเข้าไปอย่างเดิมนะครับผม เวลานั้นเราก็วัดจากขนาดเดิมนะครับผมที่เราตัดมา อันนี้จะตัดเผื่อมาหน่อยนะครับผม ตัดใส่กระป๋อง เพื่ออะไรครับผมเพื่อทำห่วงนะครับผม ได้นะผมก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมเลยนะ ปึ๊บนี่ครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิม ของฝั่งนี้นะครับผม ก็นี่นะครับผมนี่วิธีการ ซ่อมแบบใช้ชั่วคราวนะครับผมก่อนที่เราจะทำการซื้อมาเปลี่ยนนะครับผม นี่ตัวนี้นะผมที่จะต้องเปลี่ยนนะผมนี่ไปซื้อตามร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ
ต้องดูไหมว่ามันเลขอะไรยังไงพี่กด
ดูครับผมเนี่ย เอาไปเทียบเลยก็ได้นี่ ใส่เข้าไปอย่างเดิมนะครับผมนี่สวมเข้าไปเลย นี่นะผม พอแน่นเสร็จปุ๊บก็ยังไม่ต้องปิดก็ได้ครับผมเราจะเช็คก่อน
ว่าใช้ได้เปล่า
ใช่ครับผมก็เสียบไฟเลยนะครับผม ครับผมแล้วก็พอเราทำการนี่นะผมต่อตรงเสร็จแล้วผมก็เดี๋ยวเราจะลองเช็คให้ดูเลยครับผมว่าไฟติดหรือเปล่านะผมนี่ วับ
อ้าวไม่เห็นติดเลยพี่กด
พี่นุ้ยลองส่องดีๆที่ติดไหมครับ
นี่ไง
ติดไหม
ติด
เดี๋ยวงั้น ผมจะทำการตั้งน้ำให้ดูเลยนะผมว่าเดือดจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็นี่นะครับผมเดี๋ยวจะลองดูให้เลยนะผมว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะผมนี่เอาน้ำใส่ไปเลยนะครับผมนี่ จากทีแรกนะผมไฟไม่มีอะไรไม่ติดเลยนะผมก็อันนี้ทำการต่อตรงไปแล้วนะครับผมนี่ นี่นะผมมองเห็นว่าไฟแดงนะเห็นไหม เห็นไหมพี่นุ้ยนี่เดี๋ยวถ้า
อืม
ดับนี่นะผมไม่ติด
อืมอืม
นี่นะผมก็ รอดูเลยจะเดือดจริงหรือเปล่ารอสักครู่ครับมาดูนะครับผมนี่เสียงดังบุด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 ดูควันออกครับผมเปิดมาอุ้ย
อ้าวตอนต้มมันไม่มันไข่มันมาจากไหนพี่กด
คืออยากรู้ไงว่ามันจะดีกินหรือเปล่าก็เลยลองเอามาลองดูนะครับผมนี่เป็นยังไงครับผมน้ำเดือดเสร็จนะครับผมก็ใช้ได้แล้วนะครับผมกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอในการซ่อมหม้อข้าวง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะผมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ